สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของทางร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวท หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook กลุ่มร้านเกจิมหาเวท กลุ่มเครื่องรางมหาเวท หรือว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะ ของทางร้านเกจิมหาเวท ก็สวัสดีทักทายพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมนะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ แล้วก็แตะที่กระดิ่งนะคะ ก็จะได้เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ ระบบจะได้แจ้งเตือนนะ พี่ๆก็จะได้เห็นคลิปนะคะ สวยๆนะคะ นี่เลยเห็นไหม ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สะดวกช่องทางของ Facebook นะคะ อย่าลืมค่ะ กดเข้าไปติดตามนะคะ แฟนเพจนะ ของร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ไปติดตามได้เลยนะคะ ร้านเกจิมหาเวทก็ทุกช่องทางนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ ก็ร้านเกจิมหาเวทนะคะ เป็นเอ่อ เป็นชื่อร้านนะคะ ก็คือชื่อเกจิมหาเวท ชื่อร้านเกจิมหาเวทนะคะ เกจิมหาเวทเนี่ยไม่มีอะไรต่อท้ายนะคะ เนื่องจากตอนนี้มีลูกค้านะคะ มาแจ้งปานะคะ หลากหลายท่านมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรหรือจะแชทเข้ามา เพราะว่ามี บางร้านนะคะที่ตั้งชื่อคล้ายนะคะ ชื่อคล้ายของทางร้านแล้วก็ต่อท้ายไปแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ส่งของให้ลูกค้า ลูกค้าก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องมาตามนะคะ ลูกค้าก็มาตามที่ปาเยอะแยะเลยค่ะว่าเนี่ยพี่เอ่อจองนะเช่านะ จองพระกับร้านนี้ยังไม่เห็นส่งของเลยใช่ร้านน้องหรือเปล่า น้องปาต้องมานั่งตอบคำถามอยู่ตลอดเลยนะคะ หลายครั้งมากๆเลยสำหรับน้องปานะคะ มีเพียงร้านเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเกจิมหาเวท ร้านเกจิมหาเวทเท่านั้นนะคะ เปิดมานานแล้วค่ะ สี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีในการโอนเงินก็คือปริญญาสุภาพเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะธนาคารไหนก็ใช้ชื่อว่าปริญญาสุภาพนะคะ เพียงแค่ชื่อนี้ชื่อเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ก็เอามาเตือนเนาะ ก็ถือว่ามาเตือนพี่ๆนะคะ เพราะว่าพี่ๆหลากหลายท่านนะคะ ก็ส่งมาถามน้องปาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ายังมีอยู่อีกนะคะ ปาก็จะดำเนินคดี เพราะความจริงปาไปบันทึกประจำวันไว้แล้ว ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ ถ้ามีเรื่องแบบนี้อีกนะคะ น้องปาก็จะแจ้งความแล้วค่ะ แล้วก็หลักฐานที่ลูกค้าสั่งจองหรืออะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าบางทีเนี่ย โทรไปนะคะ ลูกค้าโทรไปเขาก็แจ้งแค่ชื่อร้าน โดยเขาไม่แจ้งชื่อร้านเขาเต็มๆ เขาแจ้งชื่อว่าร้านเกจิมหาเวทอ่านะคะ อันนี้ก็ถือว่าสอนนะ ก็จงใจนะ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดยังมีอยู่อีกนะคะ ยังเป็นแบบนี้อยู่อีก พฤติกรรม พฤติกรรมแบบนี้อยู่อีก เดี๋ยวน้องปาก็จะดำเนินความนะคะ ตามกฎหมายแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ค่ะ มาเราเข้าเรื่องนะคะ พระเครื่องมหาเวทนะคะ อยากจะบอกว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เพราะว่า อืมหลากหลายพระเครื่องเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ร้านเกจิมหาเวทมีอย่างรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นที่ พี่ๆหลายๆท่าน request น้องปามากๆเลย ตอนนี้รู้สึกว่ามีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ อยากจะได้วัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่มีวัดโพนทองที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ อยากจะบอกว่า ปาก็เพิ่งเคยแกะนะ สวยงามจริงๆ เพราะว่าเพิ่งฉีกซองออกมาเองค่ะนี่ เพิ่งฉีกซองสดๆร้อนๆนี่เลยนี่ ฉีกซองออกมานะคะ แต่ละเนื้อแต่ละเนื้อนะคะนี่น้องปาเพิ่งฉีกซองออกมา เดี๋ยวจะให้ชมว่าของยังอยู่ในซองเดิมๆนะคะ แต่ว่า อ่าเอามาแนะนำนะคะรีวิวให้พี่ๆหลายๆท่านได้เห็นความงามกันนะคะ แต่ละเนื้อที่ทางร้านยังมีอยู่นะคะ อันนี้คือน้องปายังมีอยู่นะคะ ของน้องปาไม่ได้เอามาตั้งโชว์ค่ะ แต่ว่ามีอยู่นะคะ ของยังมีอยู่นะคะ ก็เป็นซองแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ได้แกะไม่ได้ฉีกนะคะ ของเดิมๆจากวัดเลยค่ะ แต่ด้านหน้าที่พี่ๆเห็นนะคะ น้องปาแกะออกมาฉีกซองออกมาให้ดูนะคะว่ากิ่งลักษณะเป็นแบบไหน องค์ใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ มีเนื้ออะไรบ้างที่ทางร้านยังเหลืออยู่นะคะ เป็นกิ่งชินบัญชรค่ะอ่ะเดี๋ยวน้องปาหยิบให้ดูให้ดูหน้ากล่องนะคะนี่ค่ะ พระกิ่งชินบัญพระกิ่งชินบัญชรนะคะ รุ่นแรกค่ะ หลวงปู่มีวัดโพนทองนะคะ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อืมเมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็นกิ่งใหญ่มากๆอ่ะเดี๋ยวน้องปาให้ชมว่าใหญ่ขนาดไหนนี่ ใหญ่อยู่นะคะ ก็ใหญ่อยู่แต่ก็ห้อยได้นะ ไม่ใช่ว่าห้อยไม่ได้นะคะเป็นกิ่งใหญ่นะคะ กิ่งชินบัญชรนะคะ หลวงปู่มีเป็นรุ่นแรกด้วย เนื้อนี้ที่น้องปาให้ชมนะคะ นี่ก็มีหลวงปู่มีนะคะ แล้วก็มีตอกโค้ด ตอกโค้ดตอกเลขนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นแรกเนาะ แล้วก็เนื้อที่น้องปาโชว์อยู่เนี่ย ก็คือเนื้อเหล็กน้ำพีนะคะ น้องปาก็เพิ่งแกะซองออกมา ก็เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะคะ ข้างใต้ฐานก็อุดมวลสารนี่มีพลอยมงคลนะคะ มีมวลสารนะคะ ทุกองค์นะคะ เดี๋ยวเราไปให้ชมว่ามีเนื้ออะไรกันบ้าง เริ่มจากเนื้อนี้ อืม เนื้อนี้เป็นชนวนทูโทนนะคะ นี่เป็นชนวนทูโทนนะคะ สวยงามมากๆ เพราะมีพี่ๆหลายๆท่านรอว่าน้องปาถามน้องปาหลายครั้งมากเลยว่า มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มีอะไรบ้าง กิ่งยังมีไหมอ่า ปิดตายังมีไหม ก็ยังมีอยู่นะก็ขอโทษจริงๆค่ะที่ให้รอนาน เพราะว่าติดภารกิจช่วงนี้คือภารกิจเยอะมาก งานราษฎร์งานหลวงนี่แบบ <laughs> เยอะจริงๆนะคะ ต้องขอโทษจริงๆ นี่เลย อันนี้เป็นชนวนทูโทนนะคะ สวยงามมากๆเลย หลวงปู่มีนะคะ บูชาแล้วจะได้มีมากมีมากมาย มีเงินมีทองมีทรัพย์ นี่ค่ะ นี่สวยงาม ก็เป็นกิ่งอุดนะคะ อุดผงนะ อุดผงชนวนมวลสาร และอันนี้ก็องค์ดำๆนี้นะคะ ก็คือเหล็กน้ำพีนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย ทองทิพย์น่าจะใช่เนาะ อ้อ ทองฝาบาทค่ะ ขอโทษค่ะ นี่เลย เป็นทองฝาบาทนะคะ สวยงาม กิ่งสวยอยู่นะคะ ปาว่าแล้วแถมเป็นรุ่นแรกด้วย นี่หลวงปู่มีนะคะ อีกหนึ่งเกจิดังแห่งอีสานใต้ สวยงามมากๆ ข้างใต้ก็เช่นกันค่ะ เขาก็จะเป็นอุดผงมวลสารนะคะ แล้วก็เป็นพลอยมงคล เป็นแร่ เป็นพลอยนะคะ ฝังเอาไว้ มีเพียงสี่เนื้อนะคะ ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะ นี่ แล้วก็เนื้อสุดท้ายเป็นเนื้อทองแดงค่ะ นี่ เป็นทองแดงอย่างนี้นะคะ สวย หลวงปู่มีนะคะ ข้างใต้ก็อุดฐานเช่นกันนี่อุดเช่นกัน อุดเหมือนกันนะคะ นี่เลย ก็ยังคงมีอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องปาจะนำอีกหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ก็สลับหมุนเวียนกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำแต่หลวงปู่มีเดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้คือทำแต่หลวงปู่แสน หลวงปู่แสน หลวงปู่แสน จนลูกค้าถามว่าน้องปามีพระรุ่นอื่นบ้างไหม มีองค์อื่นบ้างไหม มีหลวงพ่ออื่นบ้างไหม ทางร้านเกจิมหาเวทพระนะคะ เกจิคณาจารย์เยอะแยะมากมาย เครื่องรางเยอะแยะมากมายเยอะจริงๆค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเนาะ น้องปาพยายามเคลียร์งานนะคะ แล้วก็จะได้อยู่เริ่มจะได้อยู่บ้านแล้วค่ะ อยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะหาวัตถุมงคลนะคะ ตามที่พี่ๆ โทรเข้ามาอยากจะได้อะไรรุ่นไหนบ้างนะคะ ก็น้องปาจดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำการหานะคะ จัดหาให้นะคะ ของว่าเหลืออะไรบ้าง วันนี้ก็เลยเอาอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นพระกิ่งชินบัญชรนะคะ ของหลวงปู่มีวัดโพนทองที่จังหวัดสุรินทร์ นำมารีวิวนะคะ นำมาแนะนำให้พี่ๆหลากหลายท่านที่เป็นคอคนรักพระกิ่งเนาะ พี่ๆหลายๆท่านก็เก็บสะสมพระกิ่งนะคะ ทางร้านเกจิมหาเวทก็มีพระกิ่งหลากหลายรุ่นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แสน หลวงปู่สอนะคะ หรือว่าจะเกจิคณาจารย์ไหน อ่า หลวงปู่ครูบาบุญยังก็มีค่ะ กิ่งพุทโธเจริญลาภสวยงามมากๆนะคะ ออกแบบน้องปาตั้งใจออกแบบมากๆสำหรับพุทโธเจริญลาภนะคะ ครูบาบุญยังท่านก็เสกให้แบบอย่างดีเลยก็ว่าได้ โอเคค่ะ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามน้องปามานะคะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวน้องปาจะโพสต์ไว้ใต้กระทู้ เออโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ พี่ๆก็ไปดูได้เลยนะคะ คอมเมนต์แรกนะคะ อ่า จากใต้คลิปนะ คอมเมนต์แรกนะคะ ก็อยากให้น้องปาทำคลิปแบบไหนนะคะ เกจิคณาจารย์ใด คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แสดงความคิดเห็นไว้ได้เช่นกันนะ อ่า ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ